กินข้าวนี่
กินพร้อมกัน
วนศาสตร์ตลอด
วนศาสตร์เป็น ภาคแยกเพราะว่ามีที่เดียวที่เกษตร
เขาถือว่า เวลาเข้าป่าต้องเดิน วนศาสตร์ต้องเดิน
เป็นครอบครัวป่าไม้
วินัย
แต่ว่ามันมีที่สอนที่
มีสาขาคณิตศาสตร์
แต่แล้วอย่างนี้ไปทำงานนี่มีลูกที่อยู่ปะเนี่ย
ไม่มี
ลูก
เมื่อก่อนมีคนนึงเป็น
อ่ะพูดเลยอีช่วงมีอะไรจ๊ะ อ๋อป้อนลูก
โชว์กินนะไอเจน
กินแปะกล้วยเหรอครับ อร่อยไหมครับ นี่ร้านอะไรอีร้านอะไร ไห่ป้าหวังโอเค ไห่ป้าหวังนี่อยู่นราธิวาสซอย7ครับ
อร่อยดีอร่อยเนาะหอมดี
อุ้ยเป็นมาถึงลง
เหมือนกับเป็นพี่เลี้ยง
ทำชื่อเสียงของเราเป็นของตัวเองทั้งหมดครอบครัวมันถึง
เจอพี่เนียน
แม่งไล่แม่งออกจากกัน
โดนประท้วงเหรอ
ต้องเป็น
ริวอยู่ปีอะไรแล้วตอนนี้
ครอบครัวไง
เฟรชชี่ครับ
ไม่ใช่ธุรกิจ
เฟชชี่เหรอ
Yes เฟรชชี่อะไรเนี่ย
เฟชชี่นี่เหมือนเฟชเนมเราก็ทำตัวแบบ เป็นอะไรที่เราผม
โชว์ถ่ายรูปแล้วกันเอาไม่ถ่ายวิดีโอเอง โชว์ถ่าย
เก็บหมดปะ แบบว่าไม่มีใครมาอยู่ข้างหลังบ้านเลย
เราปิดก็ได้
อะไรเหรอ
Happy birthday.
เอามาเป่า
ที่แม่จ่ายไป490นี่คือตัวนี้เลยใช่ไหมไม่ได้มีจ่ายก่อนปะ
มัดจำไป200ไง เขาทอนให้แล้วป่ะ
กี่คน20 คน แค่นี้นะ
โอเค
หันหน้ามาก่อนครับ
มาหันหน้ามาก่อน
ข้างหนึ่งไหมใจข้างหนึ่ง
ไอ้อีกลัวหยิบสองซอง
หันหน้ามา
ช่วยทำไม
อีดาหยิบหน่อย
ไม่หรอกเหมือนกัน
ก็หน่อย อ่ะจุบหน่อยจุบหน่อย
ไม่ต้องรีบนะไม่ต้องรีบ
ต่อไปเด็กใช่ไหม
แล้วก็เป็นคนเรียนเก่ง
เอาไปซ่อนก่อนมองกล้อง
มาหันก่อน
เรียนจากใคร
เออจริงด้วย จริงด้วยจริงด้วย
แบงค์โหด แอบถ่าย
นี่ค่ะ ป้ายรับน้องค่ะ
ไม่ถึงหน้าสักที
ผมชื่อลงครับ ไม่มีสปิริต
สวัสดีครับ นี่นิวเอง
ไม่เคยพูด
ใช่
ตอนเข้าไปสู่เทียไม่มี ปทเขาเป็นนี่นักกฎหมาย ทำอะไรมากไม่ได้
ช้า เนี้ย ก็สามารถไปถ่ายนิ่งได้
ช้าๆด้วยมองหน้าด้วย
แล้วก็ T S
เดี๋ยวลง YouTube
มองหน้าด้วยหอมด้วย หอมมากด้วยหอมด้วย อันแนนมาเช็คบิล
หน้ามันก็เหมือนกัน แรงอะไรเป็นเรื่องที่ดีธรรมดาไม่เยอะ
ใครถ่ายใคร โอเคต่อ ถ่ายนิ่งเลย ระวังซองหนีบไว้นะหล่น
ต้องไปนำหน้าริว
ไปเข้าแถวเร็วทีละข้อโอ้ยไม่ใช่ทีละกลุ่ม
เดิน
นี่เหรอ
ถ่ายรูป
มีใครพาไปป่ะ แก้มนิดนึง เราเข้าเป็นกลุ่มเราเข้าแถวเป็นกลุ่ม
เอาละใครเด็กสุดเนี่ย
มา
ชิดๆไปเลยบิ๊กเข้ามา นี่
ใครแก่เดือนกว่าเนี่ย
ถ่ายรูปจ้ะถ่ายรูป
บอสเหรอ ตายหา
<laughs>
หน้าตาก็โด่ง
อาม่าบอกรุ่งขึ้นสิวขึ้นหน้าแล้ว
เข้ามาใกล้ๆลูก อ่ะกอดอาม่าหน่อย
ทำไมเลนส์มันสูง
เล่นในสูงเอง
อาริวเล็กสุดเหรออ๋อแบงค์ไม่มา จริงแบงค์โอ้ยบอสเธอนั่งนี่เท่าอาม่า โอ้
อ่า เร็วปิดท้าย
เยอะนะถ้าเอามารวมหมดเยอะๆนะได้โต๊ะเลย
<laughs> หน้าจอเล่มากโอเค โอเค เรียบร้อยครับ เรียบร้อยแล้วครับโอเค อ่า
แม่แม่ให้หมดแล้วเนาะ ป้าถ่ายโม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 
กล้องแบบสูงมาก
อย่างนี้เหรอ ไม่มันไม่หมดอยู่แล้ว
อ๋อหมดครับไม่เป็นไรครับยืนหลัง
เอานะ
ได้ที่เดียวเราจะได้ภาพหมด
เอามาหมดเลยนะ
อ่ะกล้อง
ไหนก็ได้ยืนยังไงก็แต่ยืนแบบ เฉียงเฉียงหน่อย
<laughs>